สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร้อยศพเกมเมอร์นะครับ อ่ะ มาวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขัน Error League Week แรกนะครับ อ่า วันนี้ก็จะเป็นราวหนึ่ง กับสองนะ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ดูด้วยทุกคู่ทุกประตูที่ทำนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ผลสกอร์กันก่อนเลย เดี๋ยวเราผลสกอร์มาให้ดูแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะมีอัปเดตตารางคะแนนเนาะ อ่า ไปดูกันไป อ่า นี่ก็เป็น ผลตารางคะแนนเนาะที่เราแข่งกันแล้วทั้งรอบหนึ่งและรอบสองก็เดี๋ยวเราไฮไลท์มาให้ดูกันดีกว่า มาเริ่มที่รอบหนึ่งกันก่อนเลย ไปดูกันครับ คู่แรกก็จะเป็นคู่ไข่กับโต้งนะ อ่า ไปดูกัน คู่นี้บอกเลยว่ายิงกระจุยกระจาย
ไม่ไม่มีไรไม่มีไร
เตเวสเหรอ
เออเดอะเบส
โหหลับนิ่ม
ไอ้ไข่มึงต้องดับซ่ามันนะอุ้ย
ปลาอย่างนี้
ตาบอล อุ้ย
โอ้โห
โอ้ยถึง
อย่างนิ่มเลยวะ
เนี่ยมันกล้องมันแปลกๆนะ
ต้องสู
เอ้ยลบแคสดีว่ะพี่โอลบแคสกับลบเทมอ่ะ
เฮดตื่นเฮดตื่น
เออ ต้นเทปในรันนะ
แต่ แต่เรากดข้างหน้านี่นะ
กดในรันอ่ะ
อือหือ
สวยเฮ้ยเฮียอุ้ยองค์นี้ใจสวยอย่างวะ
ไม่ได้กดในละกดใน
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที เอ็มพี อ่ะ
อุ้ย
อ้าว
เฮียเซฟได้ไงวะ
เมื่อกี้เลยว่ะ
เอายิงออกไอ้เฮียนึกว่าเซฟ
สาย
มา
สายสี่ยังยิงอย่างเงี้ยแล้วสายสามไอ้เหี้ยเสียเมื่อกี้
โอ้
อุ้ยแต่โต้หูแล้วมันไวกว่า
อุ้ยไอ้สัตว์
นี่ไง
อื้อหือ
ไม่ได้ก็
ทำไม่ได้เราโดนทำโทษไอ้เหี้ยภาพซ้ำปะเนี่ย
อยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่เหรอ
ไปไหนล่ะ ไปอยู่ไปอยู่
ไปแล้ว
แดงเดือดไปตั้งแต่นัดแรก
โอ้ยเหี้ยคำไก่อีกแล้ว
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
โอ้โห
แล้วแล้ว
โอ้โห
มาได้ยังไงวะ
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วเน้นไง
เหี้ยเอ้ย
แมงม่วง
อุ้ย ไปอ่ะยิงเยอะว่ะ
อุ้ย โอ้โหเหี้ย
เฮ้ย
แล้วปลูกไง
เฮีย จัด
แล้วปลูกไง
เหี้ยเกินไปว่ะลูกนี้เกินไปว่ะ
แล้วปลูกไงประตูสองตัวใช่ไหม
ลูกนี้เกินไปว่ะเหี้ย
ลอง
ดูแข่งจบก่อนค่อย
ดูเราดูนะถ้ามันลื่นก็ว่าจะเล่นกับพี่เลย
อือหือ
ต้องรี
อุ้ย
โอ้ยเคียเชนนี่
เหี้ยเกือบ
สัตว์บ้านป่าเมืองเถื่อนไอ้เหี้ยยิงกันเนี่ย
เหี้ยยิงกันเถื่อนเกินสัตว์
ไม่ยั้งเลย
เหี้ยเกือบเข้าจริงนะแบบนี้
และเมสซี่เมสซี่
เออมี
โอ้ย
อามี
เมสซี่เอาจ้ะพี่
เออมี่
เฮ้ยเอ้าเฮียเขาเขาเยอะล็อกเฮีย
อ้าว player lock
เอออะไรอ่ะ
หายไอ้เนี่ยไอ้ติดแบบ player lock อะที่มันล็อกคนอื่นให้อะ
มันล็อกล็อกทำไมวะทำไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันแก้ไม่เป็นอะ
ติดท่าเยอะไงกดอนาล็อกเยอะไงเน้นไง
เออ เวลากดแอนะล็อกมันจะชอบเยี่ยม
จบเลยว่ะ
โหเรียบร้อยว่ะ
ตู
โอ้โห
ไอ้เหี้ย player lock ไหมละมึง
เออ
เกินเยอะ
เออ
หายจบแล้วว่ะ
โอ้โห
โอ้โห แบบนี่
โอ้โห
เวลามันหลอก
โอ้โห
รู้เลย
โอ้ยเรามีโล
อ๋อหวานจี
เอ้ยเฮ้ยเพียงแขนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก่มันมาเฮ้ย
เฮ้ยไข่ฟอร์มแรงอะตอนนี้ว่ะ
ฟอร์มแรง
พี่ถ้ามันลื่นนี่เล่นเลยไหมหรือว่าไงเราจะได้ไปเล่นนั่นยาว
อ่ะได้แล้วแต่ไผ่เลย
อืมอืมอีกสองลูกเว้ย
ไม่หมดเลย
ได้อยู่เอา
ๆสองคนสองคน คิดเลยกระบอกแรก
โอ้
ฟูวีหรือว่าเราไม่ต้องเปิดบูธวะเปิดบูธแล้วมัน
โอ้โห
โอ้
เยอะจริง
อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับคู่แรกด้วยสกอร์หกประตูต่อสามนะครับไข่เป็นผู้ชนะไป มาเดี๋ยวเราไปต่อคู่ต่อไปกันเลย ก็เป็นคู่ อาร์ตกับโยนะครับ
กูทำได้ต่อส่งใจพิโก้เพื่อนเติม
ไม่ไม่ขึ้นเลยวะไอ้เหี้ยเวลไม่ขึ้นเลยแปลกๆเตี้ยนเวลปืน
เราทำไม่ตึงก่อน ออกไปอีกออกไปอีก
ไอ้เหี้ยเพิ่งยี่สิบสามกูถามจริง
ไปข้าวฮาโนกูแล้วเขามีที่ท่า
จบไปสองปืน
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยแข่งจริงก็คือแบบให้ดูไฮไลท์รอบนึงใครยิงเข้าให้ดูไฮไลท์เต็มรอบรอบ
กด skip นะ
ว่าแล้วทำไมไม่เห็นม้าม้ามืด
อ่าอ่า เฮ้ยเอาแล้วโอ้โห
อุ้ย
เอาดิทันควัน
คือนาทีว่ะ
เฮียเดือดสัส
ว่ะ
ไอ้เหี้ยฟูไอ้ฟู
สีว่ะ เออ
ไอโฟมาแล้วนะ
ครับผม เย็น เรามีแล้วโกซานเชสใช้ ความเร็ว เร็วเร็วปาดเร็วปาดได้ไหมปาดนี่
จุด
เฮ้ยจุดโทษอะไรอ่ะ
เสียบอย่างนี้ต้องจุด
เฮียกูไม่ได้สกัดอะไรเลย
วีอาร์ไงครับ แล้วแต่เทนฮากเลย
ดูดิ อะไรอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลย
เนี่ยโอ้โหคนจะยิงกระแทกคว่ำเลยเด็ด
ขาหลังไม่โดน ซ้าย โอ้ซานเชส ช่องเลย เก่งแล้วด้วยตัวนี้
เก่งซียูโคตรเก่งเลย
เปลี่ยนเป็นยี่สิบสี่ที
โอ้โหคมว่ะ
เขาเอาคืนทันที
ขับไม่มีไม่มีสปอนไม่มีอะไรเลยวะ
ผมก็มีสปอนร้อยหนึ่งไงสปอนร้อยหนึ่งตรงกัน ล้ำหน้า เสียดาย
ไอ้ฟูมันเกินไปเว้ย
ฟู
มันเกิน
อ่ะคู่นี้ก็จบไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับก็ผมชนะ เฉือนชนะแล้วกันอ่า ไปเราไปดูคู่ต่อไปต่อเลย ต่อไปก็เป็นคู่ของแบงค์กับเชษนะอ่าไปอ่ะไปดูกัน
โอ้แมนยูขึงเหมือนขึงเหมือนเมื่อกี้เลย
เฮียเทน ดับเบิลยู บี เลยเหรอ ตัวเช่าเปล่าวะ อุ้ย
เอาว่ะ
เอสเอาไปเลย
อุ้ยได้
กูไปแล้วไอ้หมูไปแล้วไอ้เหี้ย
อย่ามายุ่งไอ้เหี้ยหมูอุ้ย
โอ้โห นิ่มๆเลยว่ะ หืม
เรียบ
โอ้โห เหี้ยเอ้ย เห็นไหมเซ็ตผมเซ็ตผมเท่ด้วยโอ้โห โอ้โห เหี้ยเอ้ย ไอ้เหรอวะ
เน้นดีเฮ้ยไอ้เหี้ย มาแล้ว
นั่นแน่
อ้าวเหี้ย
โอ้โห เต็มตีนเลยว่ะ
ไม่เขาพูดจ้า
ไปแล้วผมกักโอ้โหเหี้ยเอ้ย
ยิงว่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะคู่นี้ก็จบไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็แบงค์เป็นผู้ชนะไป ไปดู คู่ต่อไปกันต่อเลย ก็คู่นี้ก็เป็นคู่จอนกับปาล์มนะครับไปดูกันมาศึกช้างชนช้างอันนี้
โอ้มาเล่นเหรอ
โอ้โห
อุ้ยโดน
โอ้โหยัดโด
กูไม่มีกลางรับเลย
อันนี้มันกลางรับตัวหนึ่งไงพี่ อุ้ย กูแข่งดีกว่า
โอ้โห
แม่ง
ตรงมันหลับแล้ววะ
คุยกับเมียดิ
โอ้โห
อยู่
ใช่เหรอวะ
ริคาโดไงเพื่อน
อ่ะคู่นี้ก็จบไปแล้วครับ ก็จอนแพ้ปาล์มไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะก็จบแล้วสำหรับราวหนึ่งบ้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ราวสองกันเลย อ่ะคู่แรกของรอบสองก็เป็นคู่ของต้วมกับไข่นะครับ มาไปดูไฮไลท์กันเลยปะ
เอาว่ะ
รอบรอบหน้าถ้ามันมีอาการแบบนี้นะกูไม่แข่งเลยกูขอเลยอะ
ไปแข่งก็ได้แล้วแต่ไง
แบบว่าแบบว่าแข่ง
มึงต้องเข้าไป test ก่อนด้วยว่ามึงไหวเปล่ามึงไหวก็แข่ง
ไม่ เกรงใจพี่ปาล์มเขาจะกลับเขาจะไปเล่นกับนี่ไง
ไม่มัน
จะไปเล่นวาโลไหม
ตัวอะไรเนี่ย เว้ยเว้ยเป็นเงินรางวัลเว้ย
เฮ้ยศักดิ์ศรีค้ำคอเกมเนี้ยยิง
นี่ไงและเถียงไง
เอว
และเถียงไง
เลย
มีหลายอย่างอะพี่
เออผมใช้ซิงค์เดิมไหมเก่าด้วย
อืมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนที่ร้าน
ซิลิโคนมาอันนี้เปล่าวะ
ใช้
กูซื้อมาเจ็ดร้อยเองเนี่ยโคตรเย็นเลย
เปลี่ยนอยู่นะ
อ๋อ
ตัวเลสโล่งๆ
โอ้โห โอเคจบครึ่งแรกครับ
เออเข้ามาเล่นกับพี่ไหม
จะได้อะไรนะ ไม่ได้โอเค
สปอนเซอร์มา เอ้ยมึงเล่นเอาใจสปอนเซอร์หน่อยดิ วิ
นี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไอ้สัส
การันตี
ยันเดอร์ตองเอ๋อ
โอ้โห
ร้อย
โอ้
ลีลา
โอ้โหเดดเวดนี่เอ้ย
อย่าไปตรงนั้นไม่ไปมีวันนี้พวกมึงให้
ละตอนมึงแข่งอ่ะมึงต้องเล่นเต็มจอไป
ใช่มันต้องเล่นเต็มจอมันถึงจะไม่กระตุก
ตอนมึงแข่งอ่ะนะ
เอาว่ะเอาว่ะ
แข่งกันดิ
เอาว่ะ
เล่นเต็มจอ
แข่งแผนดีดิแปลกเว้ย ไอแมนซีมีแต่คนแช่ง แซมเหรอ
โอ้โห โอ้โห โอ้อุ๊ย
เซอร์ไพรส์กว่าครับช็อตนี้
ไอ้เหี้ยทำมาโคตรสวย
ไม่เข้าได้ยังไงครับเนี่ย ไอ้เหี้ยและในเมื่อทำไม่ได้กูว่าโดน
ทำไม่ได้ต้องโดนทำโทษเรียบร้อย
โดนแล้วไง
มาปะหรือว่ามันไม่
ไอ้ยาลูกนี้ถ้านำแล้วก็ว่ามีเหวี่ยงแขนกันบ้างอ่ะดูตรงแล้วเนี่ย
เฮ้ย ว่ามีร้อนว่ามีร้อน
โอ้ยโอ้ย
หมุนแขนหมุนแขน
มีเหวี่ยงแขนกันบ้างอ่ะ
อันนี้แทนแทนแทนโต้งอ่ะ
มีเหวี่ยงแขนใส่กันบ้างอ่ะ มีเหวี่ยงแขน
โอ้โห เอ้ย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  เฮ้ยโอเค
มั่ง
มา
มุมธงมุมธง
เฮ้ยดึงเลยเหรอไม่ดึงดิเอ้ย
เชี่ยเมื่อกี้ใครยิงวะ
ปิโลปิโล เอาเลยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไม่ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อ่ะคู่นี้ก็จบไปแล้วนะครับไข่ก็ชนะต้วมไปห้าประตูต่อสาม มาเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปเลยคู่ต่อไปเนี่ยเป็นคู่ของโต้งกับแบงค์นะ
ใช้นักเตะเดียวกันได้กูใช้เป้สิบตัวในทีมอะ
ให้ให้รับเลยไหม
แป๊บนึงเด็กกูไอ้นี่อยู่ไงกูเป็นกรรมการอยู่
ของกูไปเฮียอะไรหาย
สั่งว่าดูบอลก็ต้องมีคนเชียร์ใช่ไหมพี่อาร์ต
เออเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราดูคลิปเลยมีไฮไลท์ทุกประตูแล้วก็ประตูยิงไม่เข้าของใครบางคนด้วยโอ้ย
อ่า
อุ้ย
โอเค
เรียบร้อย
เอา
โอ้ยล้ำ ก็คู่นี้ก็จบกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็หลังสิบเจอหลังสิบนะอุดทั้งคู่ก็แบ่งแต้มกันไป อ่ะไปคู่ต่อไปเลยไป อ่ะต่อไปก็เป็นคู่อาร์ตกับปาล์มนะมาดริดเจอมาดริดก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครคือมาดริดตัวจริง
โอ้ยเฮียนี่มันจะหลวดชัด
เตียโน่ โรนัลเด้
โอ้โห
power header ทุกตัวปะเนี่ย
ๆระวัง ระวังระวังนะ อุ้ยเฮียเร็วจังอะ ฟิวเจอร์
อุ้ย
ไม่ทีเดียวอยู่เลยสัส
อย่าทิ้งเลย
ไอ้เสื่อม อุ้ย
เอาว่ะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
นี่มีปัญหาบอกโรดริโก้
เหี้ยแล้ว
กดไงนะพี่
กดคอนโทรสปรินต์ไง ไม่มีอะไร
โอ้โห
ที่เขาถามที่เขาถามเราเมื่อกี้เขาไปปรับไทยมาแน่เลยว่ะกูว่านะ
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคู่นี้ก็ผมก็แพ้ให้ปาไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับมาเดี๋ยวไปดูคู่สุดท้ายของราวสองกันเลย คู่จอห์นกับเชดนะครับ
คุณเป็นเสื้อไหมนะ
จะเตะแอร์ฟิลเหรอแอร์ฟิลมึงยังชนะยากอยู่เลยช่วงนี้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยช่องนอกเกมนะ
หมิ่นเกิน
เฮ้ยจอนดิจอนเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันผิวแล้วว่ะ
เฮ้ยผิวจัดว่ะ
ลื่นจัด
โอ้ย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 เหี้ย
โตโคตร
นะเอานะ
โอ้โห
ตาโล่เฮีย
ไอเฮีย
อุ้ย
เฮ้ย
เน้นว่ะเน้นเน้น
ยังไงเอาว่ะเอาว่ะ นี่นะดูนะน้องๆใส่ห้าขวาห้าเขาโลอย่างนี้
เข้าเสา
เออแม่งโลโคตรโห
ไอ้ที
อุ้ยเอ้ย
อุ้ยโดนพี่กิ๊ก
อุ้ย คิดว่ะ
ใครยิงนะถ้าไม่ใช่ทีเออะครับไอจอน
เอาดิพี่
กลางรับกูมีแล้วนะไอ้หัวโล้นเหมือนกัน
ไอ้เฮีย เฮียใช้ตามนะเว้ย
อย่าปล่อยให้กูมีช่อง
มันเป็นแบ็คเอาเอามาเล่นกลางรับเฮียอะไร อุ้ย เฮีย
เอ็นเซนเดอร์
เฮีย
เอเอ
อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคู่สุดท้ายของราวสองก็เชษชนะจอนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันเลย ก็ตอนนี้ มา ไข่ก็เป็นหัวตารางนะอ่าประตูได้เสียเยอะสุด แล้วก็อันนี้เป็นตารางแข่งขันของวีคหน้าราวสามและราวสี่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ